บ่มีไผอยู่เถียงตัว นะคะ ก็วันนี้ก็โอเคค่ะ ก็อุ่นใจนะคะ ที่หัวมันสำปะหลังของเรายังไม่มีปัญหานะคะ ทุกคนก็เลยมาทำการขุดให้ทุกคนได้ดูรวมถึงตัวเองด้วยนะคะ สภาพแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่อยู่สูงพอสมควร แต่ในการที่เขาอยู่สูงก็ใช่ว่าจะไม่มีอันตรายเลยนะคะ แต่หัวเขาก็ดกมากๆเลยนะคะทุกคนแปลงเนี้ย อันนี้จะเป็นพันธุ์ก้านแดงค่ะ
เอาโผล่ตัวไปไว้
ค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะที่อีทจะต้องมีการทำการขุดดูหัวก็เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆตอนนี้จะเริ่มมี เอ่อปลวกนะคะทุกคนเป็นศัตรูอันตรายอีกตัวหนึ่งเหมือนกันสำหรับปลวกนะคะก็มักจะมาจับต้นมันสำปะหลังในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งโดยเฉพาะตอนช่วงเมื่อตอนปลายพฤศจิกาเป็นต้นมานะคะมันสำปะหลังเนี่ยก็จะไม่เจอฝนเลยศัตรูตัวฉกาจที่จะเข้ามา ทำอันตรายให้กับมันสำปะหลังก็คือปลวกนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้คือพอมีปลวกเสร็จแล้วปุ๊บ อีกก็ต้องมาทำการ ตรวจสอบดูระบบหัวของมันสำปะหลังนะคะ ว่าตอนนี้มันสำปะหลังของเราเสียหายไหมนะคะ เอ่อ ระบบหัวของเขามีเชื้อราหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ ฝนตกด้วยหัวเน่าไหมนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่โชคดีเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าจากที่ได้ขุดแล้วก็คือหัวเขาไม่เน่านะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเห็นหัวเนี่ยค่ะ อันนี้คือดกมากเลยนะคะ หัวยังคงสมบูรณ์ดีค่ะทุกคนนะคะ ระบบหัวก็ยังคงสมบูรณ์ดีนะคะ หัวยาวนะคะ ทุกคนหัวดกนะคะ สังเกตจากลักษณะลำต้นคือก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าระบบหัวเขาดี เหตุผลที่ระบบหัวดีรากออกเยอะหัวเยอะแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าตอนปลูกเราได้มีการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยนะคะ มันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยค่ะ มีหัวที่ดกนะคะ ออกรอบต้นนะคะ ทุกคน ก็นะคะสำหรับแปลงนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่ถึงเวลาขุดนะคะ ก็จะเอาไว้สักประมาณนู่นเลยค่ะ ประมาณมีนาถึงจะทำการขุดแปลงนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราขุดแล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เดี๋ยวท่อนพันธุ์กว่าจะได้ปลูก เดี๋ยวท่อนพันธุ์เราจะชำไว้นานเกินไปมันก็จะไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสดจะไม่มี เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ย มันอาจจะไม่เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างก็คือแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่เราจะเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์นี้แหละค่ะทุกคนก็จะเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ เราก็เลยยังไม่ได้ทำการขุดเนาะนะคะ ก็วันนี้ก็โอเคค่ะ ก็อุ่นใจนะคะ ที่หัวมันสำปะหลังของเรายังไม่มีปัญหานะคะ ทุกคนก็เลยมาทำการขุดให้ทุกคนได้ดูรวมถึงตัวเองด้วยนะคะ สภาพแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่อยู่สูงพอสมควร แต่ในการที่เขาอยู่สูงก็ใช่ว่าจะไม่มีอันตรายเลยนะคะ สาเหตุที่อีทพูดในคลิปต้นก็คือว่านี่แหละค่ะ ผลพวงที่ได้ก็คือหัวมันสำปะหลังเนี่ยจะมีศัตรูปลวกเนี่ยค่ะ มารุกรานหน่อยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของมันสำปะหลังที่เราปลูกหน้าแล้งเนาะทุกคนเนาะ หัวเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ใจได้อยู่นะคะทุกคน เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีทแล้วก็ลูกอีสาน Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะ และนี่ก็คือลักษณะต้นของมันสำปะหลังนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะแตกยอดออกมาแล้ว สาเหตุที่แตกยอดออกมา ก็สืบเนื่องมาจากดินมีความชื้นนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อตอน สัปดาห์เมื่อกี้นะคะ ทุกคนดินมีความชื้นมันสำปะหลังก็เลยได้มีการแตกตาใบนะคะ สร้างใบสร้างยอดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนช่วงที่มันแล้งหนักๆ มันสำปะหลังก็จะมีการปรับสมดุลนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอดนะคะ ก็คือการผลัดใบ ผลัดใบไม่มีแม้กระทั่งความเขียวเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาในไร่มาสำรวจดูนะคะ แต่ว่าแปลงนี้ก็ดีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมันสำปะหลังที่มีความทนแล้งทนต่อปลวกด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราไปสังเกตโคนของเขาดีๆนะคะ ทุกคนเขาจะมีปลวกมาเกาะตามโคน แต่ปลวกไม่สามารถที่จะทำอะไรกับสายพันธุ์นี้ได้นะคะ เขาก็ยังคงความแข็งแรงอยู่นะคะ ถ้าทุกคนมองไปข้างหลังนะคะ ก็จะเห็นตอนนี้เริ่มนะคะ ที่จะมีความเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากซึ่งก่อนหน้านี้นี่ก็คือจะแบบแห้งเลยนะคะ ทุกคน คือแห้งเขาแค่เป็นการผลัดใบเฉยๆนะคะ แต่ว่าต้นเขาไม่ได้ตายนะคะ เพราะว่ามันแล้งเขาก็ต้องรักษาสมดุลให้กับต้นของตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ พาทุกคนเข้ามาในไร่มันสำปะหลัง พาทุกคนมาดูหัวมันสำปะหลังนะคะ ให้ทุกคนได้ดูผลผลิตเนาะ แล้วก็เข้ามาแบ่งปันมาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ